สวัสดีครับนะครับ สวัสดีชาวราศีมังกรนะครับ ก็ วันนี้นะครับก็รวมไปถึงเดือนนี้ด้วยนะครับ ก็เป็นเดือนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แล้วนะครับ หลายๆคนก็มีความทุกข์อยู่ก็ไม่เป็นไรนะฮะก็ทิ้งความทุกข์ไว้นะครับ แล้วก็ เดือนหน้าก็จะเป็นปีใหม่แล้วก็จะต้อนรับปีใหม่แล้วก็สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตแล้วล่ะครับนะครับ เอามาสำหรับวันนี้อาจารย์จะมาดูดวงให้สำหรับคนที่เกิดชาวราศีมังกรนะครับ ชาวราศีมังกรไม่ว่าจะเรื่องของการงาน การเงินความรักโชคลาภนะครับ รวมไปถึงเรื่องสุขภาพด้วย จะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเรามาฟังกันนะครับสำหรับชาวราศีมังกรนะครับ บอกได้เลยว่าในเรื่องของหน้าที่การงานในช่วงนี้ค่อนข้างที่จะมีปัญหายุ่งเหยิงมากๆ เพราะว่าการงานถ้าใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวอยู่นะครับจะโดนปฏิเสธหรือโดนยกเลิกกันแบบรัวๆเลยก็ว่าได้อะไรที่คุณคุยไว้หรือตั้งเป้าไว้ผิดคาดไปหมดเลยนะครับ ไม่เป็นไปตามที่เราตกลงกันไว้นะครับ นอกจากนี้ยังจะต้องระวังนะครับ ส่วนใครที่เป็นลูกน้องหรือว่าเป็นพนักงานจะต้องระวังหัวหน้าหรือผู้ใหญ่จับตามองนะครับพูดง่ายๆว่าจ้องจับผิดเรานั่นแหละนะครับ เกิดความไม่พอใจในการทำงานบางสิ่งบางอย่างนะครับของคุณเกิดขึ้นมาได้ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับคุณต้องไปโฟกัสงานส่วนอื่นๆด้วยนะครับ มากขึ้นแล้วก็ทำอะไรในเรื่องของหน้าที่การงานก็ควรที่จะระมัดระวัง แล้วก็ใช้ปฏิภาณไหวพริบนะครับ ในเรื่องของหน้าที่การงานคุณแล้วก็ใช้ความละเอียดอ่อนให้มากขึ้นนะครับ อย่าให้ผิดพลาดเลยทีเดียวเพราะว่ามีคนจับจ้องจับตาคุณอยู่นะครับ ส่วนในเรื่องของการเงินนะครับ ในช่วงนี้คุณจะมีโอกาสที่จะเสียเงินค่อนข้างที่จะชัดเจนเลยในไม่ว่าจะเรื่องของสุขภาพนะครับ แล้วก็ความสวยความงามยิ่งใครชอบความสวยความงามแล้วเนี่ยคุณจะมีการค่าใช้จ่ายในเรื่องของการเงินค่อนข้างที่จะชัดเจนเลย เพราะว่าใช้จ่ายในเรื่องของความสวยความงามค่อนข้างที่จะฟุ่มเฟือยเลยทีเดียวนะครับ แต่ ตัวคุณก็พอที่จะ ใช้จ่ายกับเงินที่คุณหามาได้ แล้วก็เพื่อที่จะคืนกำไรให้กับความสุขตัวเองนะครับ ก็เสียไปนะครับ เงินที่คุณจะเสียไปมันก็ไม่ใช่น้อยนะครับ ก็ควรที่จะระมัดระวังในเรื่องของการใช้จ่ายแบบสุรุ่ยสุร่ายด้วยนะครับ คุณก็นะครับมีโอกาสที่จะเริ่มเก็บเงินนะครับได้มากขึ้นแล้วแหละ นับจากเดือนนี้เป็นต้นไปนะครับ บอกได้เลยว่าหลังจากเดือนธันวานี้จนไปถึงปีหน้านะครับการเงินของชาวราศีมังกรก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนอยู่ว่ามีโอกาสที่จะได้เก็บเงินได้นะครับ ซึ่งอาจจะต้องใจแข็งในเรื่องของการเก็บเงินหน่อยแล้วกัน เพราะว่านะครับชาวราศีมังกรเนี่ยเป็นคนที่ชอบรักสวยรักงามนะครับ แล้วก็อาจจะมีเรื่องปัญหาสุขภาพเข้ามาให้เบียดเบียนในเรื่องของการเงินอยู่ ส่วนในเรื่องของโชคลาภนะครับ ส่วนในเรื่องของโชคลาภก็ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปานกลางก็สามารถเสี่ยงดวงได้นะครับ ส่วนในเรื่องของความรักในเดือนนี้นะครับ ก็มีเกณฑ์ที่จะเจอนะครับคนที่มีเจ้าของมาแล้ว เพราะว่าฉะนั้นแล้วนะครับ เดือนนี้นะครับ เดือนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ คนที่เป็นโสดอยู่แล้ว มีโอกาสที่จะเป็นมือที่3ได้โดยง่าย ๆ เลยก็ว่าได้นะครับ ทั้งที่ใจคุณก็รู้ดีอยู่แล้วว่า เขามีแฟนอยู่แล้วคุณก็ จะพยายามไปคุยเขาอันนั้นมันเป็นเรื่องไม่ดีนะครับเพราะฉะนั้นแล้วระมัดระวังในเรื่องของมือที่3อาจจะทำให้คุณนะครับว้าวุ่นแล้วก็ทำให้คุณนะครับส่งผลหลายๆอย่างไปถึงเรื่องของการเงินแล้วก็การงานด้วยแล้วกันนะครับส่วนใครที่มีความรักอยู่แล้วนะครับใครที่มีคู่อยู่แล้วนะครับในช่วงนี้คุณกับคนกับความรักนะครับมักจะมีปัญหากันแล้วก็ความคิดไม่ตรงกันนะครับเนื่องจากจะปะทะคารมกันค่อนข้างที่จะรุนแรงเลยนะครับกันในหลายๆเรื่องเพราะฉะนั้นแล้วใครที่มีคู่ใครที่เป็นโสดอยู่เพราะฉะนั้นแล้วเรื่องความรักในช่วงนี้ในช่วง ลมหนาวนี้เดือนธันวานี้ถือว่าเป็นเกณฑ์ที่ไม่ดีมากๆเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นแล้วจะทำอะไรก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของคำพูดหน่อยละกันนะครับส่วนในเรื่องของสุขภาพก็ระวังนะฮะบอกได้เลยว่า ระวังในเรื่องของสุขภาพไม่ใช่อะไรนะกินแบบจุๆเลยนะครับในระวังในช่วงท้องนะครับอาจจะเกิดปัญหานะครับน้ำหนักเพิ่มมากขึ้นหรือนะครับสุขภาพในช่วงท้องคุณอาจจะมีปัญหาได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับรักสวยรักงามแล้วนะครับก็อย่าลืมเป็นห่วงสุขภาพด้วยนะครับสำหรับเดือนนี้นะครับเดือนธันวาคม 2564 เดือนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ลมหนาวมาเยือนแล้วก็ขออวยพรให้ทุกคนโชคดีนะครับสวัสดีครับ